นะร้อยเก้าเก้าเลยเหรอ
มันมีของถูกของแพงเราเอาของแพงให้น้องนะ
มันนุ่มเด็กเขาก็ชอบหมุนแบบนี้ละ
แน่น
เฮาบ่แม่นว่า
พอจะคองสิบ่หา
เฮาสิซื้อของ
ของเจ้าของเนี่ยว่ามันสมหมอนของของเลย
อันผัดของพื้นนะเนาะ
จะบอกความจริงหลาย
หัวบ้านใส่อันมอนมอนนี่อย่างน่าที่เขายัดขี้นุ่นเอาไหม
หมอนคิดเกินหมอนคิด
เออหมอนคิด
มอนคิก
เออหมอน
บ้านเจ้าของใส่ยังสั่นเบิ่งบ้านน้องมันสื่อน้องเขาแน่
เลือกเอาอันแพงเลยนะอันดีด้วยนะ
เอาแพงที่สุด
พันแล้วใช่ไหม
ดีแล้วมันไม่ใช่ซาตินเนาะ
พี่
ร้อยห้าสิบ
โอเค
บ่ซักมันโมนี่
บ่ต้องซักมันบ่ทันแล้ว
มันไม่ทันแล้ว
ใช่
อันนี้กี่ฟุตค่ะ
น่าจะห้าฟุตแหละ
ปากด้วย
โดเรมอนอย่างดีเลยค่ะ
นอนซี่กันได้อยู่
ขนาดอยู่บ้านสอรอยังลายสกอตอยู่เลย
ใช่ไหมของเราลายสก๊อตเหรอ
ของเธอไป บอของเฮาก็เป็นไล่อันนั้นอยู่เป็นของโตโต้อยู่
ไปฮะ สั่งแล้ว
ของเรามันเป็นลาย ลายตารางสีม่วงๆอะ หมอนบ้านเขาน่ะคือเธอเคยเห็น
โอ้ย
รูปบ่อนนอนเราเหรอเราเคยลงคลิปเหรอ
เมียนไปทีหลังไม่เป็นไรหรอก
บอ
ไปได้อัดนี่
ผัวฉันน่ะจะไปซื้อโดเรมอนอย่างนี้แหละที่
เราไม่ชอบ
โลตัสอันนี้เอามาจากโลตัสวันนี้ หรือว่าอยู่ร้านนั้น
ร้านเฟอร์นิเจอร์ ร้อยห้าสิบบาท นะแล้วตอนนั้นจะร้อยเก้าเก้า
ตั้งลงสียังไง
เสร็จแล้วนะคะ
นุ่มมากนะ
หมอนข้างไม่มีนะคะเพราะว่า
ไม่ซื้อ
เตียงมันเล็กนะคะ
ไม่ไม่จำเป็น
มาใส่หมอนข้างมันสิแง
ว่าจำเป็นดอกหมอนข้างคันอยากได้เสี่ยวอยู่เฮือนมาให้มีอยู่สี่ห้าอัน
ค่ะ มันจำเป็นอันเราต้องซื้ออันไหนที่จำเป็นก่อนนะคะ
มันไม่จำเป็น เพราะว่าเราก็เดือดร้อนเหมือนกันเนาะ
นั่นแหละอันไหนพอช่วยได้ก่อนก็ช่วย
พูดดีมากเลย แปลอะไรอ่ะ
โอ้
อันนี้ฉันก็ซื้อให้อันละสองร้อย
เธอ เธอไม่ซื้อแบบที่มันเป็น
ฮะ อันไว้ในห้องน้ำ
อ๋อ
มันอยากได้เป็นชั้น
เราจะเอามางุ้มสวย
ไม่งุมถ้วยเอาไว้ก่อน
สวยก็อยากซื้อกระตาเดียวก็พอ
กระตาอันเดียวก็พอแล้วไม่ต้องมีแนวงุมหรอกบ้านมันมิดชิดไม่มีฝุ่น อันนี้ฉันอยากได้แบบของเยอะไง
เป็นนั่นเลย
แล้วเธอประกอบชั้นด้วยนะ เพราะว่าเราตอนนี้เราเก็บฝีมากเลย้ตอนเราเป็นฝีค่ะ
โอ เน่มึงทีละ
เป็น
คือแบบ
ห้า
ฝี
นุ่มมากเลยอ่ะแบบ
เออ
นอนมันไม่เจ็บคอ
เตียงก็นุ่มนะหมอนก็นุ่ม
คือแบบ
สบาย
ดีอย่างหนึ่งมาเช่าห้องที่นี่มีเตียงให้ด้วย
ใช่
เราไม่ต้องนอนพื้นไม่ต้องเอา
แต่งั้น ฟูก
ผ้าปูเอาฟูกปูนอนพื้น
อืม ดีแล้วที่ได้นอนอย่างนี้บางคนเขาเสื่อผืนเสื่อผืนหมอนใบเนาะ
อ๋อ เด้งมากเลยค่ะ เออ
เอออันนี้ก็ยัง
แต่ก่อนอ่ะที่แบบ
ดีมากเลย
สร้าง อันนี้กับช่างเหี่ยวครั้งแรกนะ ไม่ได้ดีขนาดนี้เลย
แม่น ใช่
ตู้กับบ้านในสื่อใจเด้
อืมอุ้ยอยู่บ้านเขายังบ่มี
ตอนนี้ก็ณปัจจุบันนี้ก็ไม่มีนะคะ
เราเราใช้เชือกเชือกควายผูก
มีใครจะอุป มีใครจะอุปถัมภ์
เราใช้เชือกควายผูกตากผ้า
แมน
แมน
แต่ก่อนน่ะก็ใช้เชือกเป็นไม้ไผ่บ่แมนเชือกใส่ไม้ไผ่
เออเหล้าเหล้าใหม่
ตาก <laughs> ล้อไว้ตากผ้าทั้งนอกถือลักค่ะพี่น้อง
ลักหอดเหล้าใหม่กัน
ถือลักเสื้อผ้า
เฮาใส่ใหม่แล้วมันผุบัดนี้เฮาก็เอาก็เลยเอา ท่อ พี วี ซี อัน
สายไฟค่ะ
เออกับสายไฟหัดเอานะสอดเอาสายไฟสอดท่อนะก็บ่ได้ก็เลยซื้อ ล่าสุดซื้อเลสไปท่อนหนึง
ใช่
อันนี้รถใคร
เอาประกอบสั้น
เห็นเห็นเขาลงติ๊กต็อกว่าอยู่แยกขยะ
เอา
ห้องน้ำ
เอาอันนี้อะไร
น้องซื้อใส่รถ
โอ้ สันดาน กู้ภัยเรียนมาก
ร้อย เก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าสองร้อยเก้าเก้ากับจักซื้อน้ำรถตัดกัน
อันนี้ก็ ไปโลตัสมาด้วย
เออ ไปซื้อพวกของใช้เพราะว่าร้านค้ามันปิดหมดไง
ต้องไปซื้อ
แฟบซื้ออะไรอย่างเงี้ย
แฟบสบู่
ใช่
ยาสีฟัน ต่อไปเอ่อก็จะไปซื้อน้ำปลาผงชูรส
อืม
<laughs> เกลือนะคะ
เพราะว่าขอบคุณ เอฟ ซี พี่ ชัชวาลเนาะ
อืม
ที่ที่อยู่ประเทศนอก
ไอ้ายเราก็อยากอุปถัมภ์พ่อแน่บ่เนาะ
เออ หนูก็น่าเหลือตนได้อาย
ไอ้ายบ้านหนูก็บ่มีตู้เสื้อผ้าเด้
ชื่อน้องเซน
จริงๆบ้านเรา
ไม่โสดก็ไม่อุปถัมภ์เราเลยใช่ไหมเนี่ย
หนู
เราก็เป็นผู้หญิง
ไม่เหลือไม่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 เหลือตนตาดำๆน้อยๆแบบนี้เหรอ
บ่ บ่เหลือตนเราบ่เราเราก็เป็นผู้หญิงตาดำๆ
อืม ตัวเล็ก
หากินเหมือนกัน
ๆหาเช้ากินค่ำเหมือนกันงวด
หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
งวดรถหนูก็มีภาระหนูก็เยอะใช่ไหมบอก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะเธอ
เธอวันนี้เธอพูดดีมากเลยจ๋า
อ่ะ
อืม
พูดกับจากออยอยู่หันละ
ออย
แต่เมื่อวานใส่ชุดออยมาได้บ่ได้ถ่ายคลิป
อืม
โอ้ยฮักเตกยังวะ
หน่อยอยู่ซื่อๆเปียง
ไทยเมีย
อยู่คือแขวทั้งเทิงกันเป็นหยัง
เออ
เออ
อ่ามัน
บ่เว้าบ่มีผู้ใดเขาว่าบ่ดีดอก
บัดนั้นผัว ผัวผู้อื่นก็บอกให้เขาอยู่ซื่อๆดีคะ
อืม
เนาะแม่นบ่พี่น้อง
แม่นอืม
อยากให้แต่เขาโสด
ผัวไม่รักไม่เป็นไรขอให้แต่ผัวคนอื่นรักก็พอ
เออแมน
นี่ล่ะ
เขาถือเฮ็ดถือกว่านี้
โอกะเฮ็ดกะคืออยู่ กะเก่งกะหยังอยู่
ทำไม
หึ
มันฝืดจัง
มันฝืด
มันยังไม่เคยใช่ไหมเนี่ย
สงสัยอะ
ทำไมมันแย่ลูกยากจังเลย
ก็มันฟิตไง คมไปคมมาหาของเขาฟึกเนี่ย
ว้ายเดี๋ยวสุยเข้ามาอีกล่ะเข้าดามเจ้าของอีก
เอาพอพอใส่ได้
ปีที่แล้วเขาเอาศพไปทิ้งไอ้ตรงนั้นแหละ
สูงเด่น
เออลงหมดเลย
นี่อันนี้ ห้องก็ซื้อห้องก็ซื้อ อู้จ้า
อืมได้บ้าง
เธอรู้เหรอเธอใช้เหมือนเราเหรอ
ก็ใส่
เราใช้สีชมพูสีฟ้าเออสีน้ำเงินน่ะเออ
มันหอม สีเขียวสีน้ำเงินสี
ใส่สูสีเลย
สีชมพูน่ะหอม
ใส่สูสีแต่ก็ว่าสีน้ำเงินได้ขาวเขาว่า
แต่เขา แม่นมอ
ใช่เห็นคนโบราณ
สีเขียวสีเขียวนั่นก็ใส่ตอนที่เขาฮิตฮิตน่ะ
อืมสีชมพูก็หอม หอมสุดเลยเราชอบ ไปเอาไปวางในห้องน้ำให้น้อง
จะเอาไปใส่อย่าง
ในห้องน้ำ
ใส่ยาสีฟันสบู่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออใส่สบู่ชุดเอ่อยาสระผมอะไรอย่างนี้แหละ ถ้าได้อีกอันหนึงก็พอ
อันนี้แก้วกินน้ำ
ถ้าได้อีกอันหนึงก็พอดีวางจานวางแก้ว
เออ
อืม
อันนี้เอาวางพวกไอ้นั่นก็ได้ดิไม่ต้องไปใส่ในห้องน้ำวางพวกผงชูรสน้ำปงน้ำปลาเครื่องครัวอะไรเงี้ย
ไปเบิงไปไปเบิง มานี่ ก็มันมีอันนี้แล้วเนี่ย
ไหน
ถ้าได้ชั้นมาอีกอันหนึ่งพอดีไว้วางไว้ตรงนี้ชั้นสองอันพอดีเนาะ
เออ ตู้เอาไว้นี่เห็นบ่
เออเอาไว้นั่นแหละถึงละ
ที่ราวตากผ้าตัวนั้นก็วางไว้นี่
ตรงนี้ใช่
นี่เวลาตากผ้าตัวเองอยู่บ้านก็เปิดประตูไว้
อืมถูกต้อง
คืออยู่ ให้แน่ก็บ้านเฮาอยู่
บ้านทำบริยุติปนีดอก ก็ ทำ โอเคแล้วค่ะอยู่ได้แล้ว มัน ไอของในห้องน้ำอ่ะมันต้องเอาแบบแขวนผนังไงแบบนี้เอาวางของดีกว่าเนาะ
เออมันขึ้น
ใช่
อย่างเงี้ย
เมน
วิเขาเห็นตู้อันนั่นไหม
หึ
ไอชั้นไอตู้ ประมาณนี้แหละแต่มันจะเป็นตู้ไม้อย่างนี้อ่ะขายอยู่หน้าโรงเรียนอันละ มันมีสองร้อยกับร้อยกว่าบาทนี่แหละ
ปิดจุกเหรอ
เขาเอ่นว่า ชั้นอะไรชั้นวางของอะที่เป็นสองชั้นอ่ะ
เบิ่งแต่ว่ายามฝนตกกระเบื้องมันสิรั่วบ่
กระยานมันหัว
เพราะว่ามันเป็นกระเบื้องแบบ
มี มันมีห้อยน้ำห้อยน้ำหัวบ่
บ่ฮู้ว่ะ
น่ะแต่ว่าเห็นกระเบื้องข้างนอกมันแตก กลัวตรงกลางมันแตกด้วย โหแอร์เย็นมาถึงครัวเลยอะ
แอร์ตัวใหญ่อยู่
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
อืม
จะเอาไปวางอะไรก็แล้วแต่น้องเขา
ประกอบละ
เสร็จแล้ว
เก็บขยะด้วยค่ะ
ค่ะ
ช่วยได้เท่าที่ช่วยค่ะ เอฟ ซี
ปะ
ไป โอเค นี่เธอยังไม่หมด โอเค นิ้วเขาล่ะ
ตู้แบบดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ถ้าเอาอีกแบบรุ่นใหม่น่ะ มันวางได้แต่จอแบน ไอเนี้ยมันเป็นทีวีโบราณ
อันนี้วางไม่ได้
<laughs> เข้าใจไหม มันถึงได้รุ่นนี้มาน่ะ ไอตัวใหม่อย่างสวยเลยเขาก็อยากได้อยู่
สวยเขาไปซื้อวันนั้นซื้อสองพันห้าหรือสองพันเก้านี่แหละ
เขาอยากได้ให้แม่ บ้านเราเอาไว้ไว้กระเตียงไง
เออเออแมน
<laughs> ทีวีบ้านเราให้ลูกดูวางไว้กระเตียงไง
พ่อซื้อไปไว้อยู่นี่ ถ้าเอาเล็กอันสุดท้ายมา
เสร็จแล้ว
อันสุดท้ายมาที่มา
ตากได้แล้ว เอายังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เอฟ ซี เด้อ พอกันคลิปใหม่ค่ะ แบตเบิดแล้ว